ทารกในครรภ์ไม่ดีแน่หากคุณแม่ไม่ใส่ใจในการนับลูกดิ้น สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอด แล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะ วันนี้จะพูดถึงเรื่องการดิ้นของทารกในครรภ์เพราะฉะนั้นเป็นคุณแม่ตั้งครรภ์สำคัญที่สุดนะคะ สุขภาพทารกในครรภ์จะต้องแข็งแรงสมบูรณ์หากมีอะไรผิดปกติ ก็ต้องรีบไปพบคุณหมอ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่จะเป็นสัญญาณเตือนนะคะ ให้ลูกของเราว่ามีสุขภาพดีแข็งแรงนะ ไม่มีผิดปกติก็คือการดิ้นของลูกนั่นเองค่ะ คุณแม่ที่ใส่ใจในการดิ้นของลูกนะคะ ก็คือใส่ใจในเรื่องของการฝากครรภ์เมื่อเริ่มตั้งครรภ์ก็รีบไปฝากครรภ์ดีที่สุดคือต้องฝากก่อนอายุครรภ์ 12 สัปดาห์ แล้วก็ให้ไปฝากครรภ์ตามนัด หากไปตรงกับวันที่นัดไม่ได้จริงๆ ก็อาจจะไปก่อนหน้านั้นนะหรือหลังนั้นไม่ควรที่จะเกิน 1 สัปดาห์นั่นเองค่ะ แล้วก็ควรที่จะปฏิบัติตามคำแนะนำของคุณหมอคุณพยาบาลที่ให้คำแนะนำในการฝากครรภ์ด้วย เช่นการรับประทานอาหาร การรับประทานยา การปฏิบัติตัวต่างๆ หรือแม้กระทั่งอาการผิดปกติที่เราจะต้องมาโรงพยาบาลก่อนนัด สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะสำหรับคุณแม่ แล้วก็พอช่วงคุณแม่ตั้งครรภ์ได้ 4-5 เดือนขึ้นไปนะคะ การดิ้นถือเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าทารกของเรามีสุขภาพดีนะคะ มีน้ำคร่ำที่ดี มีรกไม่เสื่อมเด็กแข็งแรงดีนั่นเองค่ะ คราวนี้ความสำคัญของการดิ้นของทารกในครรภ์เนี่ยบอกอะไรได้บ้าง อย่างแรกเลยนะคะก็คือบอกนะคะบอกความแข็งแรงของทารกในครรภ์นั่นเองค่ะ ซึ่งเด็กของเรานะคะ ทารกในครรภ์เนี่ยเราจะต้องนับลูกดิ้นนะคะ ให้วันหนึ่งมากกว่า 10 ครั้งต่อ 1 วันก็คือช่วงที่อายุครรภ์ 28 สัปดาห์ขึ้นไป หากช่วงที่ 5 เดือนถึง 7 เดือนนะคะแม่ไม่ต้องไปตั้งอกตั้งใจนับให้ถึง 10 ครั้งขนาดนั้น ลูกของเราอาจจะดิ้นแต่เราอาจจะยังไม่รู้สึกเพราะทารกยังตัวเล็กน้ำคร่ำก็ยังไม่เยอะมากเท่าที่ควรนะคะ เขาก็ดิ้นของเขาอยู่ ถ้าวันหนึ่งลูกของเรามีดิ้นมีตอดนะคะ 3-4 ครั้ง ก็ถือว่าใช้ได้แล้วสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ที่อายุครรภ์น้อยกว่า 28 สัปดาห์ ไม่ต้องไปตั้งอกตั้งใจว่าต้องให้ 10 ครั้งต่อ 1 วันนะคะสำหรับการดิ้นของลูก การดิ้นของลูกบ่งบอกสิ่งที่2นะคะ ก็คือลูกดิ้นก็คือลูกอยู่ในสภาวะของการตื่น ลูกไม่ได้นอนหลับนะ ลูกได้รับออกซิเจนที่ดี ได้รับสารน้ำสารอาหารที่ดีนั่นเองค่ะ เมื่อเขาได้รับสารน้ำสารอาหารที่ดี ได้รับออกซิเจนดี เขาก็จะมีการดิ้นตอบสนองนะคะทำให้คุณแม่รู้สึกหรือว่าสัมผัสได้ การดิ้นที่3นะคะคือบอกเรื่องของพัฒนาการของทารกในครรภ์คุณแม่บางคนนะคะอาจจะจำอายุครรภ์ตัวเองไม่ได้จำประจำเดือนไม่ได้ซึ่งการที่จะกำหนดอายุครรภ์นะคะได้ประมาณคร่าวๆการดิ้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้รู้ว่า คุณแม่ตั้งครรภ์ท้องประมาณกี่สัปดาห์ไม่ว่าจะเป็นจากประจำเดือนใช่ไหมคะที่กำหนดอายุครรภ์ของคุณแม่ได้การอัลตราซาวด์ของคุณหมอนะคะการดิ้นก็บอกอายุครรภ์ของคุณแม่ได้ซึ่งการดิ้นนะคะถ้าท้องแรกคุณแม่จะรู้สึกว่าลูกดิ้นช้านิดนึงก็คือประมาณสัก 18-20 สัปดาห์หรือประมาณ 5 เดือนแต่ถ้าท้องหลังๆคุณแม่ตั้งครรภ์จะรู้สึกว่าลูกดิ้นเร็วขึ้นก็คือประมาณสัก 4-5 สัปดาห์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการรู้สึกก็ขึ้นอยู่กับผนังหน้าท้องของคุณแม่ด้วยถ้าคุณแม่ท่านนั้นมีผนังหน้าท้องที่หนาไขมันสะสมเยอะก็อาจจะรู้สึกช้าไปบ้างก็ไม่ต้องกังวลมากจนเกินไป คุณแม่ไปฝากครรภ์ตามนัดได้เลยนะคะส่วนการดิ้นที่ บอกสัญญาณสิ่งที่4นะคะก็คือสัญญาณว่าลูกของเราอยู่ในครรภ์เนี่ย อาจจะผิดปกติไหมถ้าดิ้นลดลงเมื่ออายุครรภ์28 สัปดาห์ขึ้นไปแล้วหรือช่วงท้องแก่ใกล้คลอดนะคะลูกของเราดิ้นน้อยกว่า10 ครั้งต่อวันตั้งอกตั้งใจนับแล้วนะคะดิ้นน้อยลงกระตุ้นก็แล้วการกระตุ้นให้ลูกดิ้นก็มีได้หลายวิธีนะคะเช่นการนอนเปลี่ยนท่าที่รวดเร็วเช่นจากนอนหงายไปนอนตะแคงการดื่มน้ำเย็นๆหรือว่าดื่มน้ำหวานๆหรือการลูบนะกระตุ้นหน้าท้องก็เป็นการกระตุ้นให้ลูกดิ้นถ้าเราทำทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้แล้วลูกยังดิ้นเบาดิ้นน้อยแล้วก็ไม่ถึง10 ครั้งอันนี้คุณแม่ควรที่จะรีบไปโรงพยาบาลเพื่อที่จะไปตรวจสุขภาพทารกในครรภ์หรือว่าการทำ NST นั่นเองค่ะ การดิ้นของลูกนะคะสิ่งที่บอกของเราสัญญาณที่5ก็คือเป็นเรื่องของการตอบสนองต่อการสัมผัสของลูกไม่ว่าด้วยการสัมผัสการลูบท้องของคุณพ่อคุณแม่นะหรือว่าพี่มาลูบท้องนะลูกเราก็จะดิ้นจะถีบจะกระตุกสัมผัสหรือแม้กระทั่งการที่ลูกของเราฟังนิทานจากคุณพ่อคุณแม่เล่าให้ฟังหรือคุณแม่เปิดเพลงให้ลูกฟังเบาๆลูกชอบลูกพอใจก็จะมีการดิ้นตอบสนองนั่นเองค่ะก็เป็นสิ่งที่เขาชอบเขาประทับใจนะคะเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็ควรที่จะมีการกระตุ้นสัมผัสนะเล่านิทานหรือว่าเปิดเพลงให้ลูกในท้องฟังด้วยบ่อยๆนะคะ ข่าวดีนะคะสำหรับคุณแม่มือใหม่ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ที่อยู่ในประเทศไทยหรือต่างประเทศโค้ชเปิดคอร์สออนไลน์มีคอร์สคุณแม่ตั้งครรภ์คอร์สนี้ก็เหมาะสำหรับคุณแม่ที่ไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์ในการตั้งครรภ์มาก่อนและก็คอร์สคุณแม่ดูแลลูกคอร์สนี้ก็เหมาะสำหรับคุณแม่ที่คลอดลูกแล้วนะคะ สนใจอยากเข้าคอร์สออนไลน์นะคะคุณแม่อยู่ที่ไหนสามารถเข้าไปได้ถ้าคุณแม่ท่านไหนสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามราคาหรือสมัครเข้าคอร์ส inbox ได้ที่เพจโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะสำหรับความรู้ดีๆในวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ